เงินมันสามารถที่จะช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้น หลายๆคนอาจจะบอกว่าเงินมันไม่สามารถซื้อความสุขได้ โอเคแล้วครับ เงินมันอาจจะไม่สามารถซื้อความสุขบันเทิงใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับ แต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เงินมันซื้อความสุขไม่ได้ แต่มันซื้อความทุกข์ได้นะครับ เพราะบางทีอะไรที่มันทำให้เราเหนื่อยยาก เราก็ใช้เงินนั่นแหละทำให้เราสบายขึ้น เราอย่าเอาเงินที่ได้จากการลงทุนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ให้เราเก็บเงินที่เกิดจากการลงทุนนั้นไม่ว่าจะดอกเบี้ย ไม่ว่าจะดอกผลกำไรต่างๆ เอามันหลอมรวมไว้ตรงนั้นแหละเก็บออมไว้ตรงนั้นแหละ ลงทุนขยายให้มันงอกเงยต่อไป รายจ่ายที่เราจะใช้จ่ายณปัจจุบันที่เรายังมีเงินเดือนกินอยู่ หรือทำงานได้อยู่ ก็คือรายได้ที่เราได้มาจากค่าแรงที่เราได้ในแต่ละวันแต่ละเดือนเท่านั้นเองครับ